เพชฌฆาตในกรงตอนที่สี่อามัด รุ่งเช้าทุกอย่างภายในกรงไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนหานนั่งตักข้าวเข้าปากด้วยอาการเนิบช้าไม่สนโลกแมนนั่งอยู่ยังโต๊ะที่ไม่ไกลไปกว่ากันคอยมองและยิ้มอย่างมีเลศในทว่าเมื่อหานหันกลับไปและแมนทักทายกลับถูกด่าโดยไม่ออกเสียงนั่นคือกิจวัตรประจำวันของทั้งคู่นับแต่แมนเข้ามาอยู่ที่นี่ ทั้งคู่จำต้องแซงทำแบบเดิมต่อไป และคงไม่มีใครอยากสนอกสนใจเว้นก็แต่นักโทษลูกน้องนายพลผู้ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา กลุ่มของนายพลหรือหมายเลขศูนย์สี่ศูนย์ขึ้นชื่อเรื่องล่าฆ่าหัวนักโทษตามใบสั่งจากด้านนอก จึงอยู่ว่าคนทั่วไปซึ่งเป็นส่วนใหญ่รับรู้จากข่าวสารและเอกสารทางกฎหมายเท่าที่จะหาได้ว่าทุกคนในกรงตายแล้วจากการถูกประหาร ทว่าคนที่รู้ว่ามันไม่จริงก็มีและบ่อยครั้งที่การล่าฆ่าหัวเกิดขึ้น เมื่อผู้ที่มีความลับนำเรื่องนี้ไปบอกแก่ครอบครัวผู้สูญเสียและหาผลประโยชน์จากมันได้เป็นกอบเป็นกำ ทำเพียงไม่กี่ครั้งตัวเงินก็นอนก้นให้ใช้แบบสบายๆไปทั้งชาติ โดยผู้ที่กุมความลับนี้เรียกตัวเองว่านายหน้าเขาจะบอกแก่ครอบครัวของเหยื่อว่าเรื่องนี้ไม่สามารถเอาไปแพร่งพรายได้ถึงได้ก็ไม่มีใครเชื่อฉะนั้นหากอยากให้คนร้ายซึ่งเวลานี้อยู่สบายตายจริงๆต้องจ่ายเงินถูกแพงว่ากันตามโทษทัณฑ์ที่สมควรได้รับ แต่อย่างน้อยต้องมีศูนย์พ่วงท้ายห้าตัวขึ้นไป เลขหน้าจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์อีกที อย่างที่กล่าวไปหลายต่อหลายครั้งทุกชีวิตที่อยู่ในกรงล้วนมีคดีอุกฉกรรจ์ติดตัวไม่มีใครที่ฆ่าคนเพียงคนเดียวติดคุกและต้องโทษประหาร ฉะนั้นบรรดาเจ้าทุกข์หรือเหยื่อไม่ก็ครอบครัวผู้สูญเสียย่อมมีไม่น้อย เมื่อข่าวจากนายหน้าถูกนำไปปรึกษากัน การลงขันย่อมได้เงินจำนวนไม่น้อยด้วยและนั่นละเมื่อนายหน้าได้รับเงินจะแบ่งส่วนหนึ่งมาเป็นค่าจ้างให้แก่หมายเลขศูนย์สี่ศูนย์อย่างน้อยก็หนึ่งส่วนสี่ของที่ได้รับมา จากนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนายพลไป ฆ่าสำเร็จก็ส่งข่าวและนายหน้าก็จะนำรูปถ่ายไม่ก็ชิ้นส่วนของนักโทษที่ถูกฆ่าไปให้ครอบครัวของเหยื่ออีกทีนึง เรียกว่าการล่าฆ่าหัวนั้นทำเป็นขั้นเป็นตอน มีการลงระบบบัญชีเอาไว้เป็นอย่างดี และที่แน่นอนยิ่งไปกว่านั้นคือ นอกจากกลุ่มของนายพลที่รับค่าจ้างแล้ว บรรดาผู้คุมซึ่งความจริงก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรมากกว่าคอยเก็บศพนักโทษในกรงย่อมได้รับเงินก้อนหนึ่ง มากน้อยไม่เกี่ยว แต่ก็ต้องได้ทุกครั้ง เพราะมันถูกเรียกว่าค่าธรรมเนียม เป็นการบอกว่าจะมีนักโทษตายนะ ช่วยรับเงินก้อนนี้ไป แล้วเอามันปิดหูปิดตาปิดปากที อะไรเทือกนั้น ทว่าวันนี้มันต่างออกไปจากทุกครั้ง หานและแมนสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่า ทั้งคู่ถูกจับจ้องจากสายตาแทบทุกคู่ กลุ่มหนึ่งเป็นลูกน้องของนายพลที่เห็นสามนักโทษผู้รักสันโดษ สองเงียบขรึมไม่ยุ่งกับใคร และอีกหนึ่งที่มาใหม่สมคบกันเมื่อคืนที่ผ่านมา และที่สำคัญไปกว่านั้น ความลับบางอย่างของแมนถูกแพร่งพรายออกไปแล้วแน่ๆ เขาไม่ใช่เพียงนักโทษโรคจิตที่ไม่ควรยุ่งด้วยธรรมดา แต่เขาเป็นพวกร้ายกาจและไม่ต้องคิดว่าจะจัดการได้ง่ายๆ ไหนจะอีกหนึ่งนักโทษใหม่ที่โคตรจะโหดร้ายชื่อไอ้บัว ซึ่งนั่งโต๊ะติดทางเข้าออกและจ้องทั้งคู่ตาเขม็ง คนที่ไม่รู้ไม่มีอย่างอื่นให้คิดว่าทั้งแมนและหานไม่รอดแน่ อยู่ที่ว่าไอ้บัวมันจะเชือดเมื่อไรเท่านั้น ส่วนคนที่รู้ซึ่งมีเพียงหยิบมือบอกกับตัวเองว่าไอ้สามคนนี้มันเป็นพวกเดียวกัน และพวกมันน่ากลัวชิบหาย จังหวะนั้นเอง เช้าอันสดใสในโรงอาหารอันเต็มไปด้วยสารพัดของกินที่เรียกว่าดีกว่าคุกทั่วไป พลันถูกทำลายลงโดยกลิ่นอายน่าสยองของใครคนหนึ่ง ซึ่งตรงมายังโรงอาหารพร้อมผู้คุม บัวสัมผัสได้เป็นคนแรก หันขวับไปยังช่องว่าง ซึ่งอีกไม่กี่อึดใจ เจ้าของกลิ่นอายน่าสยดสยองนั้นจะโผล่มา หานซึ่งแม้จะนั่งไกลออกไป แต่ก็หันหน้าไปยังประตูถึงกับเบิกตาค้าง ลุกขึ้นยืนขบกรามกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว แมนต้องกระซิบบอกเสียงแผ่ว ด้วยว่าสัมผัสได้ถึงอาคมและกระแสจิตที่ไม่นิ่ง เนื่องจากหานกำลังโกรธขั้นสุด ใจเย็นหน่อยพี่จ้าจ้าฉันใช่ เปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์อย่างสิ้นเชิง หานหูดับโดยสมบูรณ์ ทันทีที่ผู้มาใหม่ซึ่งแผ่อำนาจอวดอ้างบารมีตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวกันก้าวเข้ามา แมนซึ่งนั่งหันหลังให้ทางเข้า และบัวที่นั่งติดทางเข้าพลันลุกขึ้นเช่นกัน อารมณ์โกรธแค้นพลุกพล่าน ทว่ายังสามารถทำให้มันสงบลงได้โดยง่าย เพราะผู้ที่เดินเข้ามาหน้าไร้อาการทุกข์ร้อน มุมปากข้างหนึ่งยกยิ้มภายใต้หนวดเครารกครึ้มพอประมาณนั่นคือ อามัด ชายผู้เป็นทั้งมือขวาลูกพี่ลูกน้องและเป็นรองเพียงสุไลมานคนเดียวเท่านั้น พูดให้เข้าใจง่ายๆชายผู้นี้คือหนึ่งในบุคคลอันตรายตามหมายจับเกี่ยวกับคดีความวุ่นวายระดับต้นๆที่ทางการควานหาตัวมาร่วมสิบปี และแน่นอนทั้งหน่วยอินทรีดำของหานหรือจ่าเอกชันชัยหน่วยหมีดำของแมนหรือจ่าโทสตีเวนคิมและหน่วยของบัวหรือพันจ่าเอกคมสันล้วนได้รับความชิบหายจากแผนการอันแยบคายของชายผู้นี้ทั้งสิ้น ทุกคำสั่งล้วนผ่านการอนุมัติจากชายผู้ต้องการแบ่งแยกดินแดนนามว่าอามัดคนนี้ สุไลมานต้องการสิ่งใดเพียงเอ่ยปาก อามัดจะนำคำพูดสั้นๆนั้นมากระจายออกเป็นแผนการต่างๆและสั่งให้ทำแบบนั้นแบบนี้กว่าสิบปีหรือเกินกว่านั้น อามัดเป็นที่รู้จักและเห็นเพียงรูปถ่ายที่ซ่อนตัวสถานที่กบดานบ้านเดิมครอบครัวไม่มีข้อมูลใดๆอันจะลากเส้นไปถึงเขาได้เลย แล้วเหตุใดอามัดจึงมาอยู่ที่นี่เวลานี้เขาถูกจับตอนไหน นั่นคือสิ่งที่บัวและแมนคิดต่างกับหาน ไอ้เชี่ยนี่มันต้องตายตรงนี้และตอนนี้ แม่งเอ้ยกูเด่นอยู่ได้แค่วันเดียวเองมีคนใหม่มาแล้วหรือวะ อยู่ไม่อยู่บัวเกิดทุบโต๊ะดังสะเทือนไปทั้งโรงอาหารทุกคนไม่เว้นแต่แม้ตัวอามัดที่อุตส่าห์ตีหน้าแสดงท่าทีน่าเกรงขามยังสะดุ้ง แน่นอนหานเองก็ถูกกระชากออกจากภวังค์เช่นกัน เหลือบมองบัวก็เห็นว่ากำลังถูกตำหนิผ่านทางสายตาว่าให้ใจเย็นลงบ้าง จะมีแผนหรือไม่ยังไม่รู้แต่การที่ทำทุกอย่างโดยเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งไม่คิดหน้าคิดหลังอาจพบกับความสูญเสีย อามัดเดินเนิบช้าผ่านบัวตรงมานั่งโต๊ะตรงข้ามหานอย่างจงใจ ครั้งนี้ แมนจะเอาแต่ซุ่มเงียบเตือนโดยกังวลว่าอีกฝ่ายจะรู้ตัวอีกไม่ได้ บัวเองก็เช่นกันจงอังดำการละครจบลงแล้ว เวลานี้ต้องเปิดหน้าไพ่ให้รู้กันไปเท่านั้นเพื่อความสะดวกทุกอย่าง ทันทีที่อามัดหย่อนก้นลงนั่งอ้าปากทำท่าจะเอ่ยบางอย่างกับหาน แมนพลันนั่งขนาบโต๊ะอีกฝั่ง และปิดหลังด้วยบัวเท่านั้นเองอันตรายที่ไม่อาจหนีได้พลันเตือนให้อามัดสงบปากสงบคำกูไม่รู้หรอกนะว่าอยู่ดีๆมึงคิดว่าอะไรถึงทำให้ตัวเองถูกจับและมาโผล่อยู่ที่นี่ แต่กูขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้มึงอยู่กลางดงทหารที่พร้อมเก็บมึงเพื่อชำระแค้นทุกรายการที่เคยค้างไว้ จะพูดจาอะไรส่งกระแสจิตถามพระเจ้าของมึงก่อนว่าควรหรือไม่ควร อะไรกัน อามัดลากเสียงยาวพยายามสงวนท่าทีและสะกดข่มอารมณ์ตื่นกลัวเอาไว้ คำเตือนของบัวหาได้ใส่น้ำเสียงโหดร้ายหากแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักที่บอกให้รู้ว่าพูดจริง สูดหายใจเข้าผ่อนออกแล้วกล่าวต่อ ก็แค่อยากจะมาทักทายเจ้าถิ่นเท่านั้นเอง กูไม่ใช่เจ้าถิ่นที่นี้ หานพูดบ้างอามัดเลิกคิ้วราวกับไม่เชื่อหู ไม่จริงหรือมั้งเห็นจ้องฉันตั้งแต่ยังไม่ทันก้าว ไวเท่าความคิดไม่สิต้องบอกว่าไวกว่าความคิดถึงจะถูกหานเหวี่ยงหมัดขวาเข้าเบ้าหน้าเล่นเอาอามัดร่วงเก้าอี้ บัวและแมนห้ามไม่ทันไม่คิดว่าภายใต้สีหน้าที่เรียบเฉยจนวางใจได้ว่าหานอารมณ์เย็นลงแล้ว หานจะยังมีระลอกสอง ทำบ้าอะไรวะพี่ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นเชี่ยอะไรล่ะ มันอยู่นี่แล้วมึงก็เห็นฆ่ามันเลยก็ได้นี่วะล้างแค้นให้พี่น้องเราไง หานตวาดกลับผมรู้แต่ถ้าพี่ไม่ใจเย็นทำอะไรผีผลามพี่อาจจะพลาดครั้งใหญ่เลยก็ได้ฟังก่อนดูก่อนว่าทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ กูเย็นไม่ไหวแล้วพวกแม่งข้างนอกไม่แจ้งหาอะไรเลย อยู่ๆก็หายไปเฉยๆไม่บอกไม่กล่าวแล้วอยู่ดีๆไอ้เชี่ยนี่ก็โผล่มา มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วถ้าไม่ใช่เพราะถูกกำจัด เราก็ถูกตัดหางปล่อยวัดเท่านั้นเอง ไม่ใช่ ทุกคนนิ่งไปอามัดตะโกนบอกฉันยอมเป็นพวกเดียวกับนายใหญ่พวกแก สุไลมานเขี่ยฉันทิ้ง ทุกสิ่งที่ทำล้ำหน้าคำว่าอุดมการณ์ไปแล้ว ฉันอยู่ฝั่งเดียวกับพวกแก อะไรนะ นี่คือสิ่งที่ทั้งสามโพล่งขึ้นพร้อมกัน พักใหญ่ๆต่อมานักโทษรวมถึงผู้คุมทุกคนต่างก็เริ่มสับสนในความสัมพันธ์ของทั้งสี่คน อามัดหานแมนและบัวพวกเขานั่งล้อมวงอย่างโต๊ะเดียวกันและกำลังสนทนาเรื่องบางเรื่องหรืออาจจะหลายเรื่องที่ชัดเจนเลยว่าสำคัญยิ่ง อามัดบอกว่าเมื่อปีก่อนสุไลมานเปลี่ยนไป ชายที่เป็นผู้นำและพี่ชายปฏิบัติกับเขาเยี่ยงลูกจ้างเพียงแต่อามัดพิเศษกว่าคนอื่นคือได้ราคาที่ค่อนข้างสูงในการทำงานเท่านั้น แน่ละมันขัดกับอุดมการณ์ของอามัดอย่างสิ้นเชิง ทุกชีวิตของชาวอิสลามและไทยพุทธที่สูญเสียจากน้ำมือหรือแผนการของเขาล้วนเป็นไปตามสิ่งที่ตั้งปณิธานกันไว้นับตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้คุยกัน แยกแผ่นดินระหว่างไทยและอิสลามให้อยู่คนละฝั่งอย่างชัดเจน ทว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาสุไลมานกลับไม่เป็นเช่นนั้นไม่ตั้งตนอยู่โดยมีอุดมการณ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวด้วยว่าหลายประเทศที่ต้องการอาณาเขตทางภาคใต้ตลอดจนชายแดนในภาคต่างๆของไทยยื่นเงินให้สุไลมานเพื่อการก่อความวุ่นวายและสร้างความบอบช้ำให้ด้ามขวานมากที่สุดหวังให้รัฐบาลไม่เยียวยาและปล่อยทิ้งเหมือนตัดเนื้อร้าย ฉันจ้างแกแพงขนาดไหน ทำไมถึงทำงานแค่นี้ไม่ได้ ราคาที่ฉันจ่ายให้ ทำไมสิ่งที่ได้รับกลับมาจึงไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ นั่นคือสิ่งที่สุไรมานตวาดด่าเขา และที่สุดสุไรมานก็เริ่มนำคนอื่นเข้ามาเพิ่ม แน่ละ การทหารยิ่งมีกำลังรบมากย่อมหมายถึงความได้เปรียบ ทว่ากลุ่มคนที่สุไรมานพาเข้ามาไว้ใจไม่ได้ อามัดกลัวว่าสักวันสุไรมานจะพังและพังแบบยับเยิน เขาจึงชิงทำลายสุไลมานเสียก่อนจะถึงตอนนั้น การร่วมมือลับๆนี้จึงเกิดขึ้น รัฐบาลไทยไม่รู้ว่าเวลานี้อามัดอยู่ที่นี่ เขาไม่ได้ถูกส่งตัวเข้ามาหลังถูกตัดสินประหาร เขาไม่ได้ถูกจับด้วยซ้ำ ทุกอย่างเปิดทางสะดวกโดยสุรชาติเพียงผู้เดียว อย่างที่กล่าวไว้ แรกทีเดียว สุไรมานและอามัดจงใจก่อสงครามเพื่อแบ่งแยกดินแดนเท่านั้น ทุกอย่างเป็นไปแบบลุ่มๆดอนๆ และส่อแววว่าจะไม่สำเร็จ กระทั่งสุไลมานคิดจะหยุดยั้งทุกอย่างและหายเข้ากลีบเมฆ แน่นอนว่าอามัดเองก็คิดแบบนั้นเช่นกัน ทว่าอยู่ไม่อยู่เกิดมีผู้ไม่หวังดียื่นข้อเสนอให้สุไลมาน ไม่ใช่คนเดียว ทว่าเป็นกองทัพ ผู้ไม่หวังดีกลุ่มนั้นจะคอยส่งกำลังรบให้เมื่อใดและเท่าไรก็ได้ตามที่สุไลมานต้องการ รวมทั้งเงินทุนและอาวุธยุทโธปกรณ์ จุดประสงค์คือก่อความไม่สงบตามขอบชายแดนรอบประเทศไทย มีบ้างที่รุกล้ำสร้างความวุ่นวายตามเมืองใหญ่เพื่อก่อให้เกิดความสับสน เมื่อประชาชนมองเห็นความไม่ปลอดภัยในชีวิต แน่นอนว่าความคิดต่อมาคือพวกตนกำลังถูกรุกราน รัฐบาลจะสั่นคลอนไม่ได้รับความเชื่อถือในฐานะผู้ที่ต้องรับผิดชอบ เพราะอ้างว่ากินภาษีประชาชนอย่างทุกครั้ง และเมื่อนั้นคนสำคัญตำแหน่งใหญ่ๆจะอยู่ไม่สุข กลุ่มผู้ไม่หวังดีซึ่งชัดเจนว่าไม่ได้มีแค่กำลังรบ แต่ยังมีมันสมองระดับผู้นำจะเข้าแทรกแซง ประเทศไทยจะกลายเป็นพื้นที่สงคราม และจะย้อนกลับไปสู่สมัยอดีตที่ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ต้องการครอบครองเพื่อใช้เป็นทางผ่าน จากมิตรจะกลายเป็นศัตรู และศัตรูจะแซงเป็นมิตรเพื่อบ่อนทำลายจากภายใน นั่นคือสิ่งที่อามัดมองเห็นชัดเจน แต่กับสุไรมานแล้วไม่ใช่เลย เขาถูกล้างสมองด้วยคำพูดง่ายๆ ที่สามารถครอบงำจิตใจได้อย่างสมบูรณ์ คิดถึงแผ่นดินที่พระเจ้าของนายจะอยู่ โดยไม่มีศาสนาอื่นเจือปนให้หม่นหมองเข้าไว้ พวกฉันจะช่วยนายเอง นั่นน่ะเกินขอบเขตที่วางกันไว้ไกลโข เกินไปมากฉันรู้สึกแย่เกินกว่าจะเดินหน้าต่อ และไม่อยากเห็นพี่ชายของฉันพังยับไม่เป็นท่าฉะนั้นองค์กรของพวกแกต้องช่วยฉัน ช่วยเรา แลกกับอะไร บัวถามเสียงเครียดอามัดมองหน้าทุกคนสายตาไร้ซึ่งความโป้ปดข้อมูลทุกอย่างที่ฉันมี <laughs> การหักหลังในหมู่คนทะเยอทะยานสินนะ ไม่ใช่ สุไลมานไม่ใช่คนแบบนั้น อามัดตวาดใส่แมน เมื่อคำพูดของอีกฝ่ายออกแนวถากถางชายที่อามัดนับถือสุดหัวใจเพราะเป็นญาติเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ หลังเกิดยิงถล่มมัสยิดโดยกลุ่มติดอาวุธไม่ทันทราบฝ่าย ทว่ามีการระบุอย่างไม่ชัดเจนนักว่านั่นคือฝีมือของกองกำลังทหารโดยผู้สั่งการคือหนึ่งในคนที่มีตำแหน่งสูงและนั่งอยู่ในสภา ความจริงเป็นเช่นนั้นหรือไม่หรือหากเป็นจริงมันจะมากน้อยเพียงใดนั่นยังไม่มีการตรวจสอบให้ชัดเจน ถ้าอย่างนั้นแล้วคนแบบไหนกันที่ปล่อยคนที่รักและเทิดทูนตัวเองอย่างแกต้องโดดเดี่ยวแบบนี้เพียงเพราะไม่ได้ดังใจตามที่ต้องการ ขอโทษที่พูดแบบตีแสกหน้านะ แต่แกกับฉันมีเรื่องที่จะต้องสะสางกันวะ พี่น้องฉันตายไปไม่น้อยทีเดียวด้วยน้ำมือแก ทุกคนเงียบกริบ คำพูดของหานจะว่ายอมร่วมมือด้วยก็ไม่ใช่ปฏิเสธเลยก็ไม่เชิงเสียทีเดียวนัก อามัดมีสีหน้าสลดลงอย่างเห็นได้ชัดเอ่ยเสียงอ่อยฉันเหนื่อยล้าเกินกว่าจะก้าวตามสุไลมานทันแล้ว ฉันอยากหยุดหยุดอยู่แค่นี้ แต่ก็อย่างที่พวกแกรู้ พวกแกเองก็เป็นทหาร ทันทีที่กระโดดเข้าร่วมในสงครามจะครั้งเดียวหรือกี่ครั้ง มันจะหยุดไม่ได้อีกต่อไป สำหรับสุไลมานแล้วฉันคงไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วล่ะ แต่สำหรับฉันเขาคือญาติเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ อย่างน้อยก็ให้มันพังไปด้วยน้ำมือของฉัน นายใหญ่ของพวกแก รับปากแล้วว่าจะทำทุกทางให้เขารอดชีวิต ถ้าเป็นแบบนั้น ให้ฉันตายก็ยอม อ้าวอยู่ๆแม่งก็ดึงเข้ามาดราม่าเฉย แมนเอ่ยตามวิสัยขี้เล่นเป็นทุนเดิม ไม่หรอกหานกล่าวเมื่อไรที่มันเสียแกไปเมื่อไรที่มันรู้ว่าคนกลุ่มใหม่ที่มันได้มาให้ในสิ่งที่มันต้องการไม่ได้มันจะสำนึกเอง และเมื่อเวลานั้นมาถึง นั่นละความพังพินาศที่แกว่า ภาวนาเถอะขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้น นั่นสำหรับแกนะ แต่ฉันตั้งตารอทีเดียว บอสนะคำไหนคำนั้น ถ้าเขาบอกว่าจะรักษาชีวิตมันไว้เขาก็จะทำมันอย่างเต็มที่ แต่ขอให้รู้ไว้ข้อตกลงนี้ฉันไม่ขอรับรู้ถ้าอยากให้มันรอดก็อย่าให้ฉันเจอตัวเท่านั้นเอง ครั้นแล้วหานก็จากไปทิ้งให้บัวและแมนสืบสาวราวเรื่องกันเอาเอง อามัดมองตามก่อนจะเปรยถามว่านั่นหานจะไปไหนเขายังมีเรื่องที่ต้องบอกให้หานรู้มันเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่จะมีคนเข้ามาเก็บมันใช่ไหมเขารู้กันตั้งแต่ปีมะโวแล้วโว้ย บัวว่าไม่ใช่ อามัดหันกลับมาตอบสีหน้าจริงจังเลิกคิ้วสูงแสดงอาการฉงน ไม่ใช่จะมี แต่คนที่ว่าอยู่ในนี้ตั้งนานแล้ว ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองแต่มากกว่านั้น พวกมันแค่รอคำสั่งเท่านั้นเอง จากใคร แมนถามเวลานี้เขาไม่มีอารมณ์จะล้อเล่นใดๆทั้งสิ้นถ้าเมื่อก่อนแล้วก็จากฉัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้ว และอีกอย่างแผนกำจัดนะเริ่มไปแล้ว อามัดตอบทุกอย่างล้วนมาจากใจจริงไม่มีคำโป้ปดเจือเลยแม้สักนิดเดียว นิ่งไปครู่ราวกับสมองของนายแมนและบัวกำลังประมวลผลคำพูดนั้นครั้นแล้วทั้งคู่พลันเหลียวมองกันแล้วอุทานลั่นเวรแล้ว บัวแมนและอามัดซึ่งไม่สามารถขัดขืนใดๆได้เพื่อความปลอดภัยเพราะตนเองคงตกเป็นเป้าหมายแล้วเช่นกันจึงจำต้องถูกลากแบบไปไหนไปกันเพียงเท่านั้น บัวแสดงอาการหงุดหงิดใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อตามรอยหานตามสถานที่ต่างๆแมนบอกว่าเขามักจะอยู่แต่กลับไร้ร่องรอยซ้ำแมนยังไม่สามารถใช้พรายตามหาได้หานจงใจปิดจิตยังผลให้ทั้งคนและที่ไม่ใช่คนหาเขาไม่เจอ เว้นก็แต่ใครก็ตามที่หานต้องการ พี่แกรู้ตัวแล้วแน่เลยวะเล่นปิดจิตแบบเนี้ยหาไม่เจอเลยหัวหน้า เวนเอ้ย บัวสบถ ถามหน่อยก่อนฉันจะมาจ่าชันชัยมันใจร้อนแบบนี้อยู่ตลอดหรือเปล่า ก็อย่างที่หัวหน้าเห็นนั่นแหละครับถ้าไม่มีอะไรไปสะกิดต่อมคันตีนของแกเข้าพี่แกก็เป็นแค่คนเงียบๆสีหน้าเรียบเฉยไม่รู้ร้อนรู้หนาว แต่ถ้ามีก็ อย่างเมื่อครู่นี้แหละ แมนว่าบัวถอนหายใจภาวนาว่าขอให้หานยังอยู่ดีเท่านั้นพอ ลองถ้าปิดบังตัวเองได้เงียบขนาดนี้แสดงว่าคนของฝ่ายโน้นเองก็ฝีมือดีไม่น้อยทีเดียวณมุมหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่หานมักจะหลบมานั่งสงบใจโดยที่แมนตามหาไม่เจอ เขายืนมองฟ้าสีครามปุยเมฆลอยเอื่อยช้าๆโดยมีกลุ่มชายลึกลับซุ่มอยู่ด้านหลังจำนวนสี่หรือห้าไม่มากหรือน้อยไปกว่านั้น และทุกคนมีอาวุธที่สามารถสังหารชายตรงหน้าได้เงียบกริบ แต่ตายสนิทแบบไม่ต้องสงสัย ออกมาเถอะวะด้อมด้อมมองมองแบบนั้นน่ะน่าขยะแขยงกล้าๆน้อย หานเอ่ยขึ้นลอยๆกลุ่มชายฉกรรจ์มองหน้ากันส่งสายตาให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องซ่อน และเวลานี้ดีที่สุดแล้วที่จะเก็บนักโทษผู้รักสันโดษ จริงอยู่ว่าหานเก่งและพวกตนก็ใช่จะเป็นเพียงนักเลงปลายแถวเสียเมื่อไรห้าคนมีดนั่นทหารเก่าหรือ หานถามหลังจากพินิจดูศัตรูอย่างละเอียดรอบคอบ ทหารพรานต่างหากเล่าจ้าทหารพราน หนึ่งในนั้นตอบอะไรทำให้พวกแกทรยศชาติวะ ห้าทหารพรานมองหน้ากัน ก่อนคำตอบจะเอ่ยออกมาจากปากคนเดิมเราทรยศชาติงั้นหรือจ้านั่นมันวาทกรรมของพวกที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายธรรมะชอบใช้ แต่พอถึงเวลาคนที่ต้องไปตายกลับเป็นคนอื่น ขี้ข้าไร้ค่าในสายตาพวกนั้น สู้แบบตายกันไปข้างเพื่อเงินจุนเจือน้อยนิดอย่างพวกเราไง ทีนี้ขอถามกลับหน่อย ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ถ้ายังรับใช้ชาติต่อไป อะไรล่ะ ที่จะได้เป็นสิ่งตอบแทน ตายแล้วเลื่อนขั้นเจ็ดชั้นยศ ธงชาติติดคลุมโลงศพ เงินเยียวยาขี้ปติ๋วก้อนหนึ่งและปล่อยให้ครอบครัวข้างหลังลำบากลำบนต่อไปโดยไม่มีเราเป็นเสาหลักนี่หรือ นี่นะหรือสิ่งตอบแทนจากชาติที่เราทุ่มเททั้งชีวิตและเลือดเนื้อให้นี่หรือจ่า ถ้าคิดว่าฉันพูดผิดจ่าลองตอบฉันหน่อยจ่าล่ะลาออกจากนาวิกมาทำไม เงียบหานไม่สามารถหาคำตอบดีๆมาเอ่ยอ้างได้ ด้วยว่าทุกอย่างที่อดีตทหารพรานนายนั้นพูดมาไม่ผิดเลยสักนิดเดียว เขาและอีกห้าคนด้านหน้าต่างลาออกจากราชการการเป็นรั้วของชาติด้วยเหตุผลหลักแบบนี้ เพียงแต่ทางเดินหลังจากนั้นมันต่างกัน หานโชคดีที่มีโอกาสมาถึงแต่ทั้งห้าคนนี้ไม่ สงสารจับจิตจับใจนั่นคือสิ่งที่ก้องอยู่ในหัวของหานเวลานี้ เอาเถอะฉันเข้าใจพวกแกแล้ว ทีนี้เอาไงต่อ ถ้าจะจบกันโดยดีก็ได้ฉันจะไม่ถือ ขอโทษนะจ๊ะแต่สิ่งพวกฉันต้องการไม่ใช่ความสงสารหรือสมานฉันท์เงินสิจ๊ะเงิน ถ้าฆ่าพวกจ่าได้เราจะได้คนละสิบล้านนับดูสิถ้าเป็นจ่าจะเอาไหม ห้าสิบล้านเชียวนะ ห้าสิบล้าน <laughs> ขึ้นไวเป็นหุ้นเชียวนะ เท่านั้นเองเป็นอันจบกันในการสนทนาต่อรอง ห้าทหารพรานแยกกันออกแผ่เป็นครึ่งวงกลมล้อมหานเอาไว้ ด้านหน้ามีทหารพรานห้านายที่พร้อมจะฆ่าเขาด้านหลังเป็นกำแพงหนาและสูงหานไม่มีทางเลือกถ้าไม่ฆ่าทั้งห้าคนตนก็จะตาย ยุทธวิธีการต่อสู้แบบมือเปล่าซึ่งฝึกกันมาเป็นอย่างดีถูกนำมาใช้ห้ำหั่นกันแบบไม่มีกัก ปลายมีดที่พุ่งเข้ามาปักเสื้อนักโทษและปาดเป็นทางยาว หานหลบได้แบบหวุดหวิดและโต้ตอบแบบฉับพลัน เข่าและศอกงัดและกดเข้าหากันด้วยความเร็วและแรงยังผลให้มันไม่ต่างกับแรงกดจากการงับของสัตว์ใหญ่ แขนข้างนั้นของหนึ่งในห้าทหารพรานหักทันที และหานก็มีอาวุธอยู่ในมือเขาจำต้องทิ้งคำว่าปราณีใช้มีดอันคมกริบปาดคอเจ้าของเดิมลึกเข้าถึงกระดูก ไม่ต้องหวังว่าจะรอด คนต่อมาโจมตีหานแบบไม่มีเว้นช่วงเสือแค้นแทงใส่ท้องเขาสุดแรงเสียงกึกได้ยินชัดถนัดหูเนื้อหนังหานยังดีคงทนต่ออาวุธทุกชนิดตามที่คาถาและรอยสักอำนวยให้ หานใช้แรงดันมีดซึ่งกดปักและพยายามชำแรกแทรกเนื้อหนังช่วงท้องไปข้างซ้าย เมื่อพ้นก็ใช้แขนหนีบไว้และบิดตัว เคร่งมีดเล่มนั้นหักทันทีพร้อมกับชีวีผู้ถือดาวดิ้นเพราะกลางกระบาลมีปลายมีดซึ่งหานแทงสวนเสยเข้าใต้คางเก็บไปสองในเวลาไม่ถึงนาที เหลือแค่สาม หานกล่าวเสียงเยือกเย็นสามทหารพรานเริ่มละสำละสาย ไม่คิดว่าคนที่ใครๆว่าร้ายกาจมันจะขนาดนี้หวังจะหันหลังหนีก็ไม่ได้อีกเพราะเวลานี้แมนเจอหานแล้ว บัวแมนและหานหากทั้งสามลุยพร้อมกันศพสามทหารพรานคงออกมาดูไม่ดีเท่าใดนัก อยู่ไม่อยู่หนึ่งในสามพลันมีสีหน้าเปลี่ยนไป จากตระหนกเป็นนิ่งขรึมไร้อารมณ์ และโดยที่อีกสองคนไม่ทันได้ตั้งตัวทหารพรานคนนั้นสังหารเพื่อนทั้งสองอย่างเหี้ยมโหด คนหนึ่งถูกแทงเสยเข้าใต้ชายโครงอีกคนถูกแทงยับไม่นับครั้งจนพวงไส้ขาดวิ่นพร้อมของเสียภายในทะลักออกจากปากแผลที่หลายแห่งถูกแทงแล้วแทงเล่าจนกว้างพอจะยัดมะพร้าวครึ่งลูกใส่เข้าไปได้แบบสบายสบาย กลิ่นคาวเหม็นหืนช่างไม่น่าอภิรมย์เอาเสียเลย หักหลังกันเองเพื่อเงินค่าหัวอย่างนั้นหรือ แรกทีเดียวหานคิดเช่นนั้นกระทั่งฆาตกรฆ่าเพื่อนหงายคมมีดกดคอตัวเองบริเวณเส้นเลือดใหญ่แล้วกระชากสุดแรงทันทีนั้นหานก็เข้าใจทุกอย่างทหารพรานคนสุดท้ายตกอยู่ใต้มนต์สะกดและคนที่ใช้คาถาอันชั่วร้ายบังคับจิตใจคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแมนนั่นเอง ไม่แรงไปหน่อยหรอวะ หานถามมองร่างไร้วิญญาณทั้งห้าด้วยความสังเวช เทียบกับที่พี่ทำมันน่ะก็ไม่ได้เหลื่อมล้ำกันเท่าไหร่นักหรอก แต่ผมขอทีเถอะพี่เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ ตอนนี้เราอยู่ที่แจ้งศัตรูอยู่ที่มืด ถึงมันจะเริ่มเคลื่อนไหวแต่ไอตัวใหญ่ๆยังเร้นกายอยู่เลย ถ้าพี่ไปไหนมาไหนคนเดียวมันจะลำบากเอาได้ เงียบ หานไม่อาจพูดใดๆได้ นี่เป็นครั้งแรกนับแต่เห็นหน้ากันมาที่แมนพูดอะไรด้วยอาการจริงจังและเครียดเขม็ง นึกตำหนิตนเองที่เลินเล่อว่าตัวเองเก่งทำทุกอย่างโดยไม่สนใจคนรอบข้าง ตอนนี้หานอยู่ภายใต้กองทหารชั่วคราว นามว่าจงอางดำ นั่นหมายความว่าเขาอยู่ใต้บังคับบัญชาของบัว ฉะนั้นการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดโดยพลการหากเป็นไปในกองทัพแล้ว นี่ถือว่าผิดกฎอย่างร้ายแรง โปรดติดตามตอนต่อไป